สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ แล้วก็ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับผม จากจิ้นหลายแนวครับวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคย จากไอ้หนุ่มบ้านนา เวียลปุสเรบะ มาดูเทคนิคการเลี้ยวแบบ มืออาชีพของขับ ของเจ้า คันนี้ครับซึ่ง ขับมาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมยังไม่ เล่นโทรศัพท์มาครับ เห็นคันนี้เป็นคันแรกนะครับ ครับรถใหม่นะครับผม ให้มาดู รถร่วมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ทีมงานสมยศรถแมคโครซิ่งเหมือนเดิมนะครับ จาก ปูวีโสเสเรบะโสเสเรเอง ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ท่านที่ รับชมก็ติชมกันได้นะครับ สำหรับช่องนี้ครับ อาจจะไม่ดัง แบบพนาตะบานแบบ ก็ วันนี้ก็ได้มีเวลามาถ่ายครับ อยู่ในช่วงปิด การ ตลาด ของ โรคระบาดครับ ก็ได้ออกมาโนตามเสรตามพลือบัด ก็เคยรถแมคโครก็รวดหมดท้ายครับ ก็อยู่กลางบ้าน กูกระโจงนี่ยางนี่นะ จากทีมงาน อาจารย์เน็กครับ ซึ่งเดิมก็ เคยเป็น ลูกน้องเสียซุนมาครับ แล้วก็ได้ย้ายค่ายครับเขาเด็กย้ายค่ายมา อยู่กับ เท่าแก่ ซึ่ง เป็นพี่ชายหรือเปล่า พี่ชายแท้ๆหรือเปล่าครับมาขับให้ แต่ก่อนก็ขับรถ คูโบต้าครับรุ่นเล็ก ทีนี้ก็ได้ออกมาใหม่ คันเหลืองก็ขายอีก แล้วก็มาจบที่คันนี้ครับเจ้ามาร์คทรี ซึ่งได้สอบถามแล้วครับว่า ทำไมเขาเรียกมาร์คทรีครับ เขาบอกให้ดูท้ายดูอะไรครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับผม ก็ได้สอบถามเจ้าของแล้วครับ เป็นที่เซอร์ไพรส์แกบอกว่าท้ายจะบางๆครับ ถ้าคนเล่นครับก็จะรู้ครับ ถ้าดูแป๊บเดียวออกครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมึนตึ๊บ ก็ไม่ได้อะไรครับแค่สายฮาครับผม เพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ เม้นมาได้ครับผมติชมได้เลยครับ สำหรับช่องนี้ครับ ยอมเป็นผู้รับฟังเลยนะครับผม มีประสบการณ์ก็ ติชมได้เลยนะครับ สำหรับจิ้นหลายแนว หรือว่าจิ้นสอกกราวนั่นเองครับ มาอีกแล้วครับสำหรับ คันนี้ก็นานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ผมเคยเห็นแกวิ่งครับ แต่ ผมไม่รู้จักชื่อแกนะครับเพราะไม่ได้คลุกคลีเท่าไหร่ครับ แต่เห็นวิ่งผ่านๆครับ เป็นคันแรกที่ผมเห็นนะครับคันนี้นานมากครับ รถยังใหม่อยู่เลยครับรักษารถได้สวยงามมากครับ สำหรับนี่ครับ พิกัดอยู่ผมจะเห็นผ่านประกฏชัยจะจอดอยู่หน้าร้านเสริมสวยตลอดครับคันนี้ ครับ ส่วนสองคันนั้นรถเท่าแก่ ทีมงานนี่แหละส่วนคันซิโมนนี่ก็รถร่วมครับ แล้วก็ไมโครคันนี้ก็เจ้าของครับ นู่น มากับลูกชาย ทางโน้นครับ นี่มาดูกันเลี้ยวโค้งของเจ้า หกล้อ ว่าเทคนิคในการขับ แบบไหนครับมาดู จะมาทางนี้ครับ ซึ่ง เล็กมากเลยทางมาครับ มาดูว่า จะมายังไงครับคลิปนี้จะ เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับอากาศร้อนครับแล้วก็ อาจจะไม่สะดวกในการทำงานของเขาด้วยครับ เดี๋ยวมาชมกันนี้นิดนึงครับ สำหรับเจ้ามาร์คทรี คันนี้ รู้สึกว่าจะใจเย็นตึบเลย เย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางคันขับโหดมากเลยบางคันนี้ขับแบบสบายเลย มาดูเจ้าครับหกล้อเจ้าม่วง ดูขึ้นมาแล้วนี่ มาแล้วครับ ซึ่ง คนขับ จะมีชำนาญนะครับ ในการขึ้นนะมาดูครับ แน่นอนครับเลย มันขึ้นคนละเส้นทางนะครับ เข้าทางนี้ออกทางโน้นครับ ดูช่วงขึ้นนิดหนึ่งครับ ไปแล้วครับ ส่วนเลนจะฝั่งนู้นครับอีกทางหนึ่งครับผม ไปแล้วครับ นี่จะเป็นเทคนิค ในการทำงานของแต่ละค่ายแต่ละบริษัท นี่มันจะมีทางหลบทางอะไรครับ ดูครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับกินไรแนวครับ คลิปนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ครับอากาศร้อนนะครับ ก็ฝากติดตามผมนะครับกินไรแนวครับผม ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่รับชมครับผม ก็พูดผิดประการใดหรือพูดวาจาใดไม่เหมาะสมก็ต้องประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม